มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงการเสียชีวิตของนางสาวเนติพรหรือบุ้ง นักกิจกรรมกลุ่มทะลุวัง ผู้ต้องขังคดีละเมิดอำนาจศาลและการกระทำผิดมาตรา 112 บอกว่าจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่น่าเสียใจ ไม่มีใครอยากให้เกิดการสูญเสีย จึงขอแสดงความเสียใจไปถึงครอบครัวของบุ้ง แต่ตนมั่นใจว่าทางเราได้ให้ความเป็นธรรมและได้สั่งการให้กระทรวงยุติธรรมนั้น สืบสวนและสอบสวนในแง่ของรายละเอียดของการเสียชีวิต ให้นำผลชันสูตรตามนิติวิทยาศาสตร์มาพิสูจน์ด้วย โดยวันนี้เวลา 11 นาฬิกาทางกรมราชทัณฑ์จะมีรายการแถลงรายละเอียดอย่างเป็นทางการ ขอให้รอฟังรายละเอียดและก็ขั้นตอนว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป เมื่อถามว่าเริ่มมีการทวงนโยบายของพรรคเพื่อไทย ที่เคยหาเสียงว่าจะปล่อยตัวนักโทษคดี 112 ตอนนี้ได้มีการพูดคุยแล้วหรือยังนายกรัฐมนตรีกล่าวเพียงสั้นๆว่ายังไม่มีครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ